สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาให้อาหารปลาคาร์ฟกันที่วัดไร่ขิงนะ อ่ะดูดูปลาคาร์ฟเยอะมากทุกคนดู โอ้โหเยอะมากสวยมากดู เยอะมากสวยมากทุกคน ดูเต็มบ่อเลย มหาศาลมากเลยดู โอ้โห วันนี้มาทำบุญที่วัดไร่ขิงครับก็เลยมาให้อาหารปลาคาร์ฟกันทุกคนดู เยอะมาก เยอะมากทุกคนปลาคาร์ฟวันนี้
ไปไปดูปลาสวายลูก โอ้มันจะให้ไม่หมดแม่ก็ นึกว่าหมดแล้ว
วันนี้มาให้อาหารปลาคาร์ฟกันครับดู สวยมากทุกคนสวยมากดู สวยมาก อือหือ สวยสวยสวยทุกคนสวยมากเลย วันนี้มาทำบุญที่วัดไร่ขิงก็เลยมาให้อาหารปลาคาร์ฟกันครับ ดูน้องๆอ่ะ นี่ เยอะมากทุกคนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้แบบยังไม่เยอะขนาดนี้นะ ดูดูเขากินทุกคนอาหาร เหมือนเขาไม่กลัวคนเลยนะปลาน่ะดู อ่ะทุกคนดูมุมกว้างนะ
งั้นมันมองเห็นแล้วมันไป
สวยมากทุกคน สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน ดูสวยมากทุกคนดูน้องๆเขามาให้อาหารปลาครับเขาไม่กลัวคนเลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะใครที่เข้ามาชมย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับ